ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ มาพูดคุยกันนะคะ มาให้ดูบรรยากาศนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ได้คลายล็อกลงแล้วนะคะ คลายล็อกแบบใครฉีดวัคซีนครบ 2 โดส หลังครบ 2 โดส 14 วันนะคะ สามารถที่จะออกมานั่งร้านกาแฟร้านอาหารได้นะคะ แล้วแต่บางร้านยังก็เปิดให้นั่งให้ dine in ได้แล้วนะคะ บางสาขาก็ยัง take away อยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Starbucks สาขานี้นะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดให้ dine in เขาก็จะมีการตรวจเช็คขอดูcertificate vaccination ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอลิสมาให้ดูกันเลยนะคะว่าสาขานี้ไม่มีคนนั่งค่ะ อลิสเป็นลูกค้าคนเดียวค่ะ เหมาทั้งร้านเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ ถือว่าเราปลอดภัยนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ทุกคนยังต้องคงระวังนะคะ ระวังแล้วก็ ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ ซึ่งตัวลิสเองก็มีแมสนะคะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ติดตัวตลอดเวลานะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ มาเลเซียก็ได้คลายล็อกแล้ว ก็สามารถ นั่ง dine in ได้ เขาไม่กำหนดแล้วว่าโอ้ต้องห่างจากบ้านไม่เกิน 10 กิโลนะ อะไรอย่างงี้ไม่แล้วนะคะตอนนี้ แต่ก็ทางนี้ทางนั้นนะคะ ถ้าเราจะไปต่างจังหวัดหรือต่างรัฐนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเป็นรัฐนะคะ หรือต่างเขตแดนนะคะ ก็จะมีการไปขออนุญาตนะคะ ที่สถานีตำรวจนะคะ เพื่อจะเอาจ็อบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เอกสารต้องพร้อมนะคะ ว่าคุณไปทำไม ไปทำอะไร ไปดูงาน ไปทำงาน หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไปเที่ยวยังไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ยังไงนะคะ ก็อัปเดต มาเลเซียไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้อัปเดตนะคะ ก็อัปเดตข่าวสารกันหน่อย ถนนหนทางนะคะ เดี๋ยวอลิส จะพาไปดูถนนหนทางนะคะ นี่นะคะ ซึ่งก็มีรถวิ่งนะคะ รถเริ่มเยอะแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้อลิสนั่งอยู่ที่สาขา Starbucks นะคะ ที่อลิสได้ทำคลิปก่อนๆไปที่อลิสขับรถซื้อนะคะ ตอนนี้ก็เปิดให้นั่งแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศในร้านนะคะ ไม่มีคนนะคะอลิสเป็นลูกค้าคนเดียวนะคะทุกคน แล้วก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างก็จะเป็น แบบพวกที่เขา ทำกาแฟนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศซึ่งก็ไม่ได้มีแบบว่าเป็นคาเฟ่อะไรเหมือนที่ไทยนะคะ ที่นี่ก็เดี๋ยวรอเพื่อนอลิสครบ2โดสแล้วก็ นานหน่อยนะคะ เดี๋ยวอลิสจะทำ vlog เที่ยวคาเฟ่ให้เรากันนะคะ หรือว่าสถานการณ์เป็นยังไง แต่ตอนนี้นะคะ ในเขตกัวลาลัมเปอร์เองนะคะ ก็มี ยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ลดลงมาแล้วนะคะ จาก 4-5 พัน ตอนนี้เหลือแค่ 1,000 นะคะ ทุกคน แต่ว่าเขตอื่นๆนะคะ ยังรวมจะเป็นพวกเขตด้านนอกรัฐอื่นนะคะ ที่แบบว่า ผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ยังเป็น 20,000 กว่าคนนะคะ 23,000 24,000 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มี ลดลงมาบ้าง 18,000 19,000 แต่ก็กลับไปที่เดิม 20,000 นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็จะให้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ใครจะอะไรก็ยังไงก็ป้องกัน แล้วก็ รัฐบาลประกาศเอาออกมาแล้วนะคะ ว่าให้ดูแลตัวเองค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เอาวันนี้นะคะลิก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ